คลิปนี้จะไม่ใช่คลิปแกะอ่านรีวิวธรรมดาทั่วไป แต่ อี พี นี้จะเป็นแกะอ่านรีวิวสุด special exclusive พิเศษใส่ไข่ ที่มีผู้สนับสนุนใจดีส่งมังงะมาให้ผมรีวิว และสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยก็คือ เข้า Facebook siamintercomics และใช่ครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็ต้องกดไลค์ แต่จริงๆผมกดตั้งนานแล้วนะ อันนี้ทำเพื่อคอนเทนต์เฉยๆ ทางพี่สยามเขาก็ได้ส่งมังงะมาให้ผมรีวิวนะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจากค่าย siamintercomics ซึ่งมังงะกำลังจะมาส่งภายใน สาม สอง หนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามังงะที่ผมได้มาวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม เอ๊ะ แต่ทุกคนก็เห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วนี่หว่า มาครับทุกคน ก็คือวันนี้เนี่ยทางพี่สยามนะครับเขาก็ได้ส่งมังงะมาให้ผมรีวิวนะครับ นี่ดูจากปกคลิปดูจากชื่อคลิปเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปแกะตัวมังงะกันเลยดีกว่านะครับผมมา ผมก็รู้สึกโอ้โหดีใจมากเลยนะครับที่ทางสยามเนี่ยเขาได้ทำการส่งมังงะมาให้ผมรีวิวนะ เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยพูดรีวิวตามสไตล์ผมได้เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป ก็เดี๋ยวผมขอตัวแกะก่อนนี่นะโหขนาดห่อมาเล่มเดียวนะ ยังห่อมาแบบแน่นหนาสุดๆเลยนะครับทุกคนดูไปงั้นเดี๋ยวแกะอีกชั้นหนึ่งนี่ทุกคนก็คือเรื่องที่ผมจะมาแกะอ่านรีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่อง Doron Dororon นะครับผมนะ ก็ตัวเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องยังไม่รู้อะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องแนวไหนอะไรยังไงนะครับผม แล้วก็ตัวรูปเล่มที่พี่สยามเขาส่งมานะครับก็คือนี่ส่งมาแบบว่าแกะซีลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะแล้วนี่มีเขียนว่าอะไรตรงนี้ด้วยนะอ๋อเขียนว่าอะไรเนี่ยห้ามจัดจำหน่ายนะครับก็เป็นหนังสือมังงะที่ส่งมาให้ผมรีวิวนะครับก่อนจะไปดูตัวเนื้อเรื่องข้างในนะทุกคนเดี๋ยวผมจะดูตัวรูปเล่มข้างนอกก่อนนะครับก็ตัวเล่มเนี่ยก็คือจะเป็นตัวแบบปกแบบมันเงานะครับผมนะนี่สันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสันสีดำนะครับผม Doron Dororon เก้าสิบบาทแล้วก็นี้เป็นข้างหลังนะครับผมอ่าประมาณนี้เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับทุกคนแต่ว่าดูจากตัวดีไซน์หน้าปกเนี่ยโอ้โหมีกลิ่นอายความเป็นโชเน็นสูงมากเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเนื้อเรื่องกันว่าข้างในเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนไปเริ่มจากดูปกข้างในก่อนนะครับทุกคนอ่าเออน้องคนนี้น่ารักดีนะทุกคนนะเป็นน่าจะเป็นปีศาจนะครับผมแบบเป็นคู่หูอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะแล้วก็ปกหลังก็จะเป็นอ่าไม่มีอะไรนะครับสีแดงแจ๊ดเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวเนื้อเรื่องข้างในกันเลยดีกว่าครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบทเปิดนะครับผมนะ ก็คือเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยได้มีปีศาจปรากฏตัวขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตถึง สี่พัน กว่าคนตั้งแต่ปีศาจปรากฏตัวขึ้นมานะ อ่า ซึ่งปีศาจนั้นนะครับ ชั่วร้ายแล้วก็อภัยให้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ใช่แล้วปีศาจนั้นน่ะ นี่ก็จะเป็นการที่พระเอกกับน้องปีศาจตัวจิ๋วนะครับ นี่ปีศาจตัวจิ๋วได้พบกันครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็นบทเปิดนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นหน้า เอ้ย เท่อยู่นะ มีกลิ่นอายความเป็นแบบไสยเวทหน่อยๆนะ เออ คุณใสอะไรอย่างนี้ อันนี้นางเอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะ ไป เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับพระเอกที่อยู่ที่สุสานนะครับผม ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าผมทะเลาะวิวาทจนถูกลงโทษ จนถูกพักการเรียน แล้วก็จนเกือบถูกไล่ออก แล้วก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับ แต่ก็เรียนจบม.ปลายมาได้ตามสัญญาแล้ว และนี่ก็คือใบจบการศึกษาดาราเกาหลีที่แม่ชอบ แล้วก็โดรายากิจัมโบ้ของโปรดแม่ อ่า เหมือนกับว่าพระเอกเนี่ยก็มาเยี่ยมที่หลุมศพของแม่นะครับผมนะ แล้วก็ได้บอกว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ยผมจะไปเป็นซามูไรจะทำงานราชการนะครับ ที่แม่เนี่ยเคยสนับสนุนให้เป็น แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็จะได้ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้สักทีนะ และอยู่ๆนะครับก็มีแมวนะครับผมแมวขโมยก็มาคาบโดรายากิไปนะครับ อ่า แต่ว่าพระเอกเนี่ยสังเกตเห็นว่าแมวตัวนี้เนี่ยตั้งท้องนะครับ ท้องนี่คือป่องเลยนะ พระเอกก็เลยอ่ะให้โดรายากินะครับ แล้วก็อวยพรแมวนะว่าขอให้ลูกเป็นเด็กดีแล้วกันนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัดภาพมาอีกทีก็คือเมืองท่าเขตเอจิบูเซนนะครับผม ก็ได้มีนะครับนี่ปีศาจเทงงูลิง ได้ทำการลักพาตัวเด็กไปนะครับผมนะ และจู่ๆนะครับผมก็มีนี่ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีอยู่อาชีพอาชีพหนึ่งนะครับที่จะทำการปราบปีศาจแล้วก็ปกป้องชาวบ้านชาวเมืองนะครับ ก็คืออาชีพซามูไรนั่นเองนะครับผมนะ ซามูไรสาวคนนี้เนี่ยก็กระโดดตามหลังเจ้าปีศาจนี้มาฟันโชะทีเดียวนะครับ ปีศาจแตกนะ ซึ่งซามูไรสาวคนนี้เนี่ยก็คือหน่วยอิซานางินะครับอ่า เปิดตัวมาอย่างเท่นะครับผม อ่านี่ไงแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันจะปกป้องความสงบสุขของเมืองนี้เองนะ จะไม่ยอมให้มีผู้เคราะห์ร้ายแม้แต่คนเดียว แล้วก็ได้มีการอธิบายว่าหน่วยอิซานางิเนี่ยคือองค์กรที่เชี่ยวชาญด้านการกำจัดปีศาจนะครับทุกคน อ่า เป็นนักรบที่ได้รับอนุญาตให้พกดาบ แล้วก็ลงพื้นที่กำจัดปีศาจ หรือก็คือเรียกว่าซามูไร ซึ่งการจะสอบเข้าไปเป็นซามูไรเนี่ยก็คือจะต้องมีการทดสอบนะครับทุกคน และพระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดูพึ่งพาได้นี่นา ขอฝากตัวด้วย ก็คือพระเอกเนี่ยจะไปสอบเข้าเป็นซามูไรให้ได้นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ตัดภาพมาที่วันที่มีการทดสอบซามูไรนะครับทุกคนก็อ่ามาที่สนามสอบปุ๊บ เสร็จปุ๊บมีการตรวจเลือดนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุณซาสกิโดระไม่ผ่านนะครับ ดูหน้าดิดูหน้าพระเอก พระเอกก็บอกว่าแค่ตรวจเลือดก็ปัดตกเนี่ยนะ อ่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ แค่ตรวจเลือดนะครับ ก็รู้ได้เลยว่ามีสิทธิ์ที่จะได้เป็นซามูไรหรือเปล่านะ เพราะว่าการเก็บเลือดมาตรวจเนี่ยแล้วก็ผสมกับน้ำยานะครับ ก็จะวัดปริมาณพลังลี้ลับในร่างกายได้ อ่ ซึ่งถ้าไม่มีพลังลี้ลับในร่างกายเนี่ยก็จะไม่สามารถกำจัดปีศาจได้นะครับผมนะนี่ไงแล้วเขาก็ได้บอกว่าคุณซาสกิเนี่ยมีปริมาณพลังลี้ลับเป็นศูนย์นะครับไม่มีทางเป็นซามูไรได้หรอกครับแล้วก็หลังจากนั้นที่พระเอกเวอร์ไปช็อตหนึ่งนะครับนี่พระเอกก็นี่เลยลุกขึ้นยืนถอดเสื้อโชว์เบ่งกล้ามโชว์ต่อยนะครับผมนะแล้วก็ได้บอกว่าฉันไม่เคยต่อยตีแพ้ใครเลยนะกับปีศาจคงเอาชนะได้ง่ายๆแหละและอยู่ๆนะครับก็มีคนมาชนพระเอกนะครับแล้วก็บอกให้ถอยไป ซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือนี่เลยคุณลุงล่ำบึกนะครับผมนะโอ้โหตัวโคตรใหญ่อะซึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยก็ตาม step ครับผมนะแซงคิวเฉยเลยนะครับแล้วคุณลุงเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าถ้ามีปัญหาก็มาเจอกันได้เลยแชมป์ศิลปะการต่อสู้ใต้ดินเนี่ยคนนี้จะเป็นคู่มือให้เองแล้วอยู่ๆนะครับผมนะพระเอกก็นี่เลยจับคุณลุงร่างบึกนะครับลากไปแบบโอ้โหชิวๆง่ายๆเลยนะแล้วพระเอกก็ได้บอกว่าถ้าจะมาเป็นซามูไรเพื่อรับใช้ผู้คนเนี่ยก็อย่าสร้างปัญหาให้ผู้คนสิฟะฉันเองก็จะไปเข้าแถวทดสอบใหม่เหมือนกันไปต่อท้ายแถวด้วยกันเถอะแต่จริงๆแล้วคือทดสอบใหม่ไม่ได้นะครับผมนะช็อตนี้ก็ฮาไปหนึ่งตับนะครับตัดภาพมาอีกทีนะครับพระเอกก็กำลังเดินกลับบ้านและภาพเนี่ยก็ย้อนอดีตไปนะครับผมตอนที่พระเอกกับแม่เนี่ยยังอยู่ด้วยกันนะครับตอนที่แม่เขายังไม่ตายนะซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ได้พูดพล่อยๆออกไปว่าแม่ผมจะเป็นซามูไรดีไหมผมเรียนแย่มากไม่มีทีท่าว่าจะจบเลยแต่ต่อยตีเก่งจนช่ำชองแบบนี้น่าจะไปสู้กับปีศาจได้แล้วแม่เนี่ยก็บอกว่าดีสุดๆไปเลยเหมาะกับโดระมากๆลูกที่เอาแต่สร้างปัญหาให้คนอื่นเนี่ยจะไปเป็นซามูไรเพื่อปกป้องผู้คนเหมือนแม่จะภูมิใจนะครับที่โดระเนี่ยอยากที่จะปกป้องผู้อื่นนะพระเอกของเราก็คิดว่าแม่เนี่ยก็ทำหน้าดีใจซะขนาดนั้นนะครับคงอยากให้เราเป็นซามูไรมากแน่เลยแต่พระเอกก็คิดว่าแต่มันก็ไม่มีทางเป็นซามูไรได้นะเพราะว่าพระเอกไม่มีพลังลี้ลับนะครับอยู่ๆนะครับก็ได้ยินเสียงยันนีนะก็คือมีเด็กผู้หญิงเนี่ยกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่นะครับพระเอกของเราก็นี่เลยด้วยความเป็นพระเอกวิ่งเข้าไปช่วยพึบด้วยความรวดเร็วนะครับผมซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็บอกว่าข้างบนเนี่ยมีปีศาจและพระเอกก็จะพาเด็กผู้หญิงหนีนะครับแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่าคนที่ช่วยหนูไว้อยู่ข้างบนอยู่เลยแล้วพระเอกก็บอกว่าเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวจะไปช่วยหมอนั่นก่อนให้เด็กผู้หญิงเนี่ยวิ่งไปคนเดียวก่อนนะแล้วก็ไปเรียกซามูไรสักคนมาช่วยทีหลังจากนั้นนะครับพระเอกเขาก็ได้รีบวิ่งขึ้นไปหาคนที่ช่วยเด็กผู้หญิงเอาไว้นะสรุปปรากฏว่าเจอปีศาจกับปีศาจครับทุกคนก็คือเป็นปีศาจลิงยักษ์กับปีศาจตัวจิ๋วนะผมจะเรียกปีศาจตัวจิ๋วแล้วกันสรุปก็คือปีศาจตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ยเป็นคนช่วยเด็กผู้หญิงเอาไว้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยปีศาจทั่วๆไปนะครับจะมีกลิ่นคาวเลือดใช่ไหมเพราะว่าเคยกินเนื้อมนุษย์มาก่อนแต่ว่าปีศาจตัวจิ๋วนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลือดเลยทุกคนแล้วอยู่ๆนะครับปีศาจตัวจิ๋วก็ถูกโจมตีนะครับไปที่ทางพระเอกนะซึ่งตอนแรกพระเอกก็ไม่รู้นะครับว่าปีศาจตัวจิ๋วเนี่ยเป็นปีศาจดีนะก็แบบเออแย่แล้วมันเห็นฉันแล้วสิแต่แล้วนะครับปีศาจตัวจิ๋วก็บอกพระเอกว่าหนีเร็วเดี๋ยวก็โดนมันฆ่าหรอกฉันจะหยุดมันอย่างสุดความสามารถเองซึ่งพระเอกเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าปีศาจจิ๋วตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ช่วยเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้เอาไว้นะอยู่ๆนะครับปีศาจลิงยักษ์ก็โผล่มานะทุกคนแล้วบอกว่าอ้าวมีมนุษย์อยู่ด้วยเหรอเนี่ยอ่าเนี่ยปีศาจเทงงูลิงยักษ์ซึ่งปีศาจตัวนี้เนี่ยคือชอบกินเนื้อเด็กนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยปีศาจลิงยักษ์คือหิวมากนะครับจะกินอะไรก็คงอร่อยหมดแล้วอยู่ๆนะนี่ปีศาจตัวจิ๋วก็เข้ามาปกป้องพระเอกนะครับงับขาไปทีนึงแล้วบอกให้พระเอกหนีไปแต่แล้วนะครับพระเอกก็ตัดสินใจช่วยเหลือปีศาจจิ๋วแล้วก็พาหนีไปด้วยนะครับผม ซึ่งปีศาจจิ๋วเนี่ยบอกพระเอกว่าทำอะไรของนายเนี่ยทิ้งฉันไว้แล้วหนีไป พระเอกก็ตอบกลับไปด้วยความหล่อเท่ว่าฉันก็ไม่อยากช่วยปีศาจหรอกแต่ว่าแกช่วยเด็กเอาไว้จะให้ฉันทิ้งแกได้ยังไงล่ะนี่คำพูดอื้อหือ หล่อเท่จัด แล้วพระเอกก็ถามปีศาจจิ๋วว่าทำไมแกถึงช่วยมนุษย์ปีศาจจิ๋วก็เลยตอบว่าฉันเนี่ยอยากทำให้โลกนี้เนี่ยเป็นโลกที่อ่อนโยนและไม่มีใครต้องเจ็บตัวอีกต่อไปเพราะงั้นเนี่ยเลยปล่อยพวกชั่วไว้ไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือเป็นคนซึ่งปีศาจไอ้ลิงยักษ์ตัวเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นปีศาจที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็มันสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปจับเด็กมาและกินเด็กไปหลายคนแล้วนะแล้วอยู่ๆนะพระเอกของเราเนี่ยก็ ย้อนนึกคิดไปตั้งแต่สมัยที่ยังอยู่กับแม่นะครับผมว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อของพระเอกก็ได้เสียไปนะครับแล้วแม่ของพระเอกเนี่ยก็ได้เศร้ามากพระเอกก็เลยมีความคิดตอนเด็กว่าพระเอกเนี่ยอยากจะทำให้โลกนี้เนี่ยเป็นโลกที่มีความสุขและไม่มีใครต้องร้องไห้อีกนะครับซึ่งความคิดของพระเอกตอนเด็กๆเนี่ยก็เหมือนกับปีศาจจิ๋วตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมนะนี่ไงอยู่ๆพระเอกก็แบบระลึกถึงความทรงจำก่อนนะครับผมนะอ่าตัดมาจากบทซึ้งนะครับกลับมาเข้าฉากแอคชั่นเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าปีศาจลิงยักษ์เนี่ยก็ตามมาทันแล้วนะถึงตัวใหญ่แต่ก็มีความเร็วนะครับแต่ก็ได้นี่เลยตบพระเอกไปทีกระเด็นออกมาจากตึกเลยนะทุกคน อ่าแต่ว่ายังโชคดีครับว่าปีศาจจิ๋วเนี่ยก็ได้กลายร่างแล้วก็ปกป้องพระเอกเอาไว้นะครับอู้แต่สภาพนี่คือไม่น่าไหวแล้วนะซึ่งใกล้ๆกับหอนาฬิกาที่ปีศาจลิงยักษ์อยู่เนี่ยก็คือใกล้โรงเรียนครับทุกคนแล้วก็ตามที่เห็นครับก็คือปีศาจลิงยักษ์เนี่ยชอบกินเนื้อเด็กมากกว่านะพระเอกก็เลยคิดว่าแบบเออทำอะไรเสี่ยงไปเนี่ยคงจะอันตรายแน่นอนนะครับแต่ว่าจะถอยไม่ได้เด็ดขาดนะนี่เลยก็เอาขวดนะมาทำปากฉลามแล้วก็ทุบหัวปีศาจลิงยักษ์ไปทีนะครับแต่ปีศาจไม่เป็นอะไรเลยนะอ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยปีศาจลิงยักษ์ไม่สนใจพระเอกแล้วครับผมนะอยากจะกินเนื้อเด็กอย่างเดียวนะครับซึ่งพระเอกก็คิดว่าตัวพระเอกเองเนี่ยปริมาณพลังลี้ลับเป็นศูนย์เลยนะครับซึ่งไม่มีทางที่จะสามารถกำจัดปีศาจได้แน่นอนและอยู่ๆนะครับก็นึกแวบขึ้นมาได้นะครับผมว่าแผลที่ขาปีศาจนะครับตอนที่โดนปีศาจจิ๋วงับเนี่ยมันได้ผลนะครับ ซึ่งปีศาจจิ๋วเนี่ยก็มาบอกพระเอกว่าขอโทษนะฉันขยับตัวไม่ได้เลยช่วยปกป้องนายไม่ได้พร้อมกับร้องไห้นะครับโอ้ยน่ารักเนี่ยน่าสงสารพระเอกของเราก็บอกว่าแกจะใจดีไปถึงไหนกันเนี่ยแล้วพระเอกก็คิดขึ้นมาได้ว่าปีศาจนั้นน่ะชั่วร้ายนะครับเกลียดมันจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆเพราะว่าปีศาจเนี่ยเป็นคนฆ่าแม่ของพระเอกนะซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกกับปีศาจจิ๋วว่านี่ฉันต้องการให้แกช่วยมาร่วมมือกับฉันหน่อยแกอยากจะทำให้โลกนี้เป็นโลกที่มีความสุขใช่ไหมล่ะอ่าซึ่งปีศาจจิ๋วนะครับก็คิดว่าถ้าร่วมมือกับนายเนี่ยจะทำให้โลกนี้เป็นโลกที่มีความสุขและอ่อนโยนได้หรือเปล่าพระเอกก็ตอบแบบยืนยันมั่นใจเลยนะครับว่าจะทำให้เป็นจริงให้ได้เลยแล้วก็ตัดภาพมานะครับปีศาจลิงยักษ์เนี่ยก็ได้มาที่โรงเรียนแล้วนะพร้อมกับจับเด็กไปสองคนแล้วก็จะยัดเข้าปากเลยนะครับนะเพราะว่าต้องรีบกินให้เต็มที่ก่อนที่พวกซามูไรจะมานะครับผมจังหวะที่เด็กสองคนเนี่ยจะถูกกินนะครับ เรียบร้อยครับผมชั่วนี่พระเอกถือดาบอย่างใหญ่นะดาบอย่างยาวแขนปีศาจลิงยักษ์เนี่ยก็ขาดไปเลยนะครับนี่สุดยอดนี่เหลือพลังลี้ลับพลังของปีศาจดาบอย่างเท่นะครับผมแล้วอยู่ๆนะครับปีศาจก็สร้างแขนขึ้นนะครับจากพลังลี้ลับซึ่งตอนนี้นะครับพระเอกก็เกิดอาการลังเลนะครับผมว่าแบบอะไรนะไอของน่าขนลุกนี้แต่ปีศาจจิ๋วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนายเนี่ยฟันทิ้งได้อยู่แล้วฉันเชื่อนะแล้วพระเอกก็บอกว่างั้นเหรอถ้างั้นฉัน ก็จะเชื่อในตัวนายเหมือนกันพร้อมกับชั่วเรียบร้อยครับผมปีศาจลิงยักษ์แตกอีกตัวหนึ่งแล้วครับโอ้โหจากนี้นะครับอ่าพระเอกของเราเนี่ยก็กำจัดปีศาจลิงยักษ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอู้ภาพสวยอยู่นะทุกคนแบบรายละเอียดดีเลยนะเรื่องนี้แล้วพระเอกเนี่ยก็ย้อนคิดกลับไปครับผมนะตอนสมัยยังเด็กๆแม่ของพระเอกเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกว่าวันนี้เนี่ยมีพ่อแม่ของเด็กที่โดนโทระทำให้เจ็บตัวเนี่ยรวมกลุ่มกันเป็นสิบคนแล้วก็มาฟ้องแม่ที่ทำงานเลยนะอ่าแล้วแม่ก็บอกว่าแต่ก็มีพ่อแม่คู่หนึ่งที่มาขอบคุณนะนี่ไงแม่ของพระเอกบอกว่าโดระเนี่ยยอมตีกับคนเป็นสิบเพื่อช่วยคนคนเดียวเลยเนอะแม่ว่าลูกต้องเป็นซามูไรที่ดีได้แน่นอนว่าลูกชายที่แม่ภูมิใจเนี่ยทั้งแข็งแกร่งแล้วก็ใจดีขนาดนี้เลยกลับมาที่ฉากปัจจุบันนะครับทุกคนก็พระเอกเนี่ยก็ได้กำจัดปีศาจลิงยักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าเป็นซามูไรก็ไม่ได้แถมยังไปร่วมมือกับปีศาจอีกแต่ก็ยังเป็นลูกชายที่แม่ภูมิใจได้สักนิดไหมนะแล้วพระเอกก็ถามชื่อปีศาจจิ๋วนะครับว่าแกน่ะมีชื่อหรือเปล่าปีศาจจิ๋วก็บอกว่ามีสิชื่อคุซานางิแล้วนายล่ะพระเอกก็ตอบว่าส่วนฉันน่ะชื่อโดระซึ่งปีศาจจิ๋วเนี่ยก็คือไม่เคยกินคนมาก่อนเลยนะครับพระเอกก็เลยถามว่าแล้วปกติน่ะแกกินอะไรล่ะปีศาจจิ๋วก็เลยตอบว่าก็กินพวกหญ้าที่ขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่แหละและจากนั้นนะครับพระเอกก็ชวนปีศาจจิ๋วไปกินโดรายากินะครับผมนะเพราะว่ามีร้านเด็ดๆอยู่อ่าอันนี้อันนี้เป็นมุกนิดนึงนะโดระย่างกินะครับนี่โดนย่างไปซะแล้วก็ตัดภาพมานะครับผมหลังจากที่พระเอกกับปีศาจจิ๋วไปเรียบร้อยนะก็มีซามูไรสาวคนแรกนะครับคนนั้นนะมาที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีปีศาจอยู่ในหอนาฬิกาคาเนมากิค่ะมันสูงสักสามเมตรได้ครับตัวใหญ่มากแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งกับเจ้าตัวสีขาวเนี่ยช่วยเราไว้อ่าซึ่งซามูไรสาวเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าดูจากความเสียหายแล้วเนี่ยกับคำให้การของพยานเนี่ยคงจะเป็นปีศาจที่ตัวใหญ่และทรงพลังมากถึงจะน่าเจ็บใจก็เหอะแต่ว่าคงมีซามูไรระดับกลางนะครับสักคนมาถึงที่นี่ก่อนแต่ว่าทางที่น่าจะเป็นแบบนั้นนะแต่กลับไม่มีรายงานมาเลยว่ามีซามูไรคนอื่นเนี่ยมานะครับแล้วก็ได้คิดว่าไอ้คนที่กำจัดปีศาจลิงยักษ์นี่เนี่ยเป็นใครกันแน่นะอ่าแล้วก็ตัดภาพมานะครับผมก็พระเอกกับปีศาจจิ๋วเนี่ยก็ได้มานั่งกินโดรายากิกันแบบสบายใจเฉิบเลยนะนี่ไงแล้วก็ปีศาจจิ๋วเนี่ยเขาถามว่านี่คืออะไรนะอร่อยสุดๆพระเอกก็เลยตอบว่านี่คือสิ่งที่ยืนยันถึงมิตรภาพของเราก็ที่บอกให้มาร่วมมือกันไงสัญญาแล้วนี่ว่าเราสองคนเนี่ยจะทำให้โลกนี้เป็นโลกที่มีความสุขและอ่อนโยนอ่า ก็บทแรกก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับทุกคน โอ้โห เป็นไง ผมว่าเรื่องนี้นี่คือดำเนินเนื้อเรื่องได้ดีและเร็วมากเลยนะครับผมนะ เอาจริงๆนะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยผมได้กลิ่นอายของความเป็นโชเน็นที่แบบมีความ mass มากเลยนะ เพราะว่าผมอ่านเรื่องนี้เนี่ยแค่บทแรกนะ ผมนึกถึงมังงะสามเรื่องเลย เรื่องที่หนึ่งมีอะไรนะ มี Black Clover ใช่ไหมที่พระเอกตอนแรกเนี่ยไม่มีพลังนะครับ แล้วก็มาได้ปีศาจเนี่ยแบบได้ปีศาจมาช่วยเป็นอาวุธ อ่า แล้วก็มีเรื่องจูจูสึไคเซนที่ตอนแรกพระเอกก็ไม่มีพลังเหมือนกัน แต่ว่าพระเอกเนี่ยร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งนะ เหมือนยูจิเลย และสุดท้ายก็ได้ปีศาจจิ๋วนะครับมาช่วยเป็นพลังให้ และเรื่องสุดท้ายก็คือดาบพิฆาตอสูรที่มีอารมณ์เหมือนกับเนี่ยใช้ดาบเป็นอาวุธ แล้วก็มีแบบพลังเนี่ยเขาเรียกว่าพลังอะไรอะพลังลี้ลับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมีกลิ่นอายคล้ายๆกันนะครับแบบเหมือนสามเรื่องนี้มารวมกันเป็นเรื่องเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าดำเนินเนื้อเรื่องได้สนุกเลยนะครับแล้วก็รวดเร็วด้วยนะไม่น่าเบื่อเลย และที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยก็นี่เลย น้องปีศาจตัวจิ๋วนะคือแบบโอ้ยน่ารักมากนะครับพระเอกของเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีฉากย้อนอดีตความทรงจำนะผมชอบตอนเนี้ยสุดท้ายเนี่ยพระเอกก็แบบเอออยากทำตามสิ่งที่แม่คาดหวังนะครับไปเป็นซามูไรนะพอพระเอกก็แบบเรียนไม่เก่งเก่งแต่ต่อยตีนะครับสุดท้ายก็เนี่ยแหละมาจบด้วยการที่เป็นซามูไร แต่ดันไม่มีพลังลี้ลับนะครับแต่ก็มีน้องตัวนี้ช่วยอ่ามาเป็นพลังลี้ลับให้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะมีประมาณกี่เล่มจบนะประมาณห้าเล่มจบหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเล่มจบน้อยนะใครที่แบบสนใจเรื่องนี้หรือว่าแบบอยากอ่านต่อเนี่ยก็ลองซื้อมาอ่านได้ครับทุกคนนะเรื่อง Doron Dororon นะครับอ่าแล้วก็ตามคอนเซปต์ของรายการนี้นะครับแกอ่านรีวิวเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดฉากหลังๆคร่าวๆให้นะว่าแบบเออฉากหลังๆมันจะมียังไงประมาณไหนนะครับผม อันนี้ฉากแรกนี่ไงมีการอ่า ไอตัวปีศาจจิ๋วมีการเปลี่ยนอาวุธให้พระเอกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยซามูไรสาวโผล่มาแล้วนะครับ ผมว่าสุดท้ายนะพระเอกก็น่าจะได้เข้าไอ้นี่นะเป็นซามูไรนะครับ นี่ไงนายจงมาร่วมมือกับซามูไรซะนะอ่าเห็นไหมพอจะเดาได้นะครับผมนะแต่ก็หลังๆเนี่ยเอ้ยถือว่าน่าสนใจนะครับทุกคนน่าติดตามเพราะว่าปีศาจจิ๋วเนี่ยดูดิมันแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นะครับแปลงร่างเป็นอาวุธอะไรก็ได้เลย อ่าประมาณนี้ประมาณนี้หลังๆก็มีแบบฉากสู้ฉากบูแอคชั่นต่างๆนานานะครับ ส่วนเรื่องลายเส้นเรื่องนี้เนี่ยมันมีเอกลักษณ์นะทุกคนเนี่ยฉากแบบฉากสู้ฉากบูอ๋อแล้วก็ที่ชอบเลยคือนี่ แบบเหมือนออร่าไฟเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นออร่าพลังลี้ลับ เนี่ยเนี่ยซามูไรสาวมาหาพระเอกนะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนเรื่องนี้ใครอยากหามังงะอ่านแบบห้าเล่มจบสั้นๆไม่ยาวมากนะครับไม่ต้องเก็บเยอะก็เรื่องนี้เลยครับโอเคครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณค่ายสยามครับที่มาสนับสนุนนี่ส่งมังงะมาให้ผมรีวิวนะครับผมนะมันเป็นอะไรที่แบบ very good สุดยอดมากๆเลยนะครับโอเคถ้างั้นวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย